ครับผม ก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวไร่สวน channel ครับผม วันนี้ก็จะพาพี่น้องมาดูตุ้มครับ ตุ้มดักปลาขาวครับ ปลาอีไทย ปลาตะเพียนก็ได้เหมือนกันครับผม นี่ครับงา ดูงาก่อนครับ ก็หลังนี้ลูกค้าสั่งทำครับผม ก็ดูเก็บรายละเอียดครับ ก็ไม่ให้เห็นปมรอยมัดครับผม เก็บไว้ครับ นี่ครับ หลังนี้ก็สูง 45 ครับ กว้าง 15 นิ้วครับ หรือว่า 30 เซนครับ ก็จะใช้เป็นเหล็กครับ เหล็กทำโครง ก่อนบุบๆ นี่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม ลูกค้าที่รับไปไม่ต้องกังวลครับผม ก็บุบเป็นธรรมดาแล้วนะครับ ของพลาสติกนะครับเนาะ ลูกค้าได้ไปก็ไม่ต้องทำอะไรครับ งานี่ก็แช่น้ำลนไฟไว้เรียบร้อยแล้วครับ ไม้งาก็เหมือนกันครับ เอาไปใช้ได้เลยครับผม ก็มีไม้ไผ่อยู่แค่งาแล้วก็หลักปักครับผม มาดูครับ นี่เก็บรายละเอียด